ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้สดชื่น ให้ไร้กังวลนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ทำความรู้สึก ว่าใจเราอยู่ตรงนั้น หรือไปรับรู้อยู่ที่ตรงนั้นที่เดียว อย่างเบาๆสบายๆคล้ายๆขนนก ที่ ค่อยๆล่องลอย แล้วก็ตกไปสัมผัสที่ แผ่นพื้นน้ำเรียบๆใจต้อง นุ่มนวล ละมุนละไมอย่างนั้นนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นหลักสำคัญทีเดียวแหละ ถ้าทำเป็น เดี๋ยวใจก็จะรวมลงได้อย่างง่ายๆ ต้องค่อยๆประคับประคองใจเบาๆ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับรูปในตา ทำความรู้สึกนิดหนึ่ง ไปอยู่ในกลางท้องกลางกายของเรา แล้วก็นึกว่าตัวของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ สรรพสัตว์และก็ สรรพสิ่งทั้งหลาย แล้วก็นิ่งๆอย่างเดียวนะจ๊ะ นิ่งอย่างสบาย จะนึกเป็นภาพองค์พระดวงแก้ว เพื่อให้ช่วยให้ใจ หยุดนิ่ง ในกลางตัวไปด้วยก็ได้ ซึ่งการนึกถึง องค์พระดวงแก้ว ดวงใสๆพวกเพชรพวกพลอยใสๆก็ไม่ได้ของยากอะไร ให้นึก ธรรมดา เหมือนเรานึกถึงดอกบัว ดอกกุหลาบ ของที่เราคุ้นเคย ขันล้างหน้าแปรงสีฟันยาสีฟัน หรือ ของที่เรารัก คนที่เรารักเห็นไหมจ๊ะมันก็ไม่ใช่ยากอะไร นึกคล้ายๆอย่างนั้น นึกถึงลูกปิงปอง ผลส้ม ส้มโอ แตงโมเงิน มะพร้าวเห็นไหมจ๊ะ นึกเรายังนึกได้เลย แต่ชัดหรือไม่ชัดนี่อีกเรื่องหนึ่ง เอาว่านึกได้นะมันก็นึกอย่างนั้นนะ นึกถึงองค์พระ หรือดวงแก้ว ก็ให้ใช้วิธีนึกธรรมดาอย่างนั้นนะ อย่าไปเน้นมากเกินไป อย่าไปเน้น นึกอย่างนั้นแหละแต่ให้ต่อเนื่อง มันสำคัญตรงนี้ ไอ้ที่สำคัญคือมันไม่ต่อเนื่อง คือพอเรานึกได้แป๊บเดียวมันก็ไปเรื่องอื่นอีกแล้วไปเรื่องที่เราคุ้น ทีนี้จะทำอย่างไร จะให้นึกได้ต่อเนื่อง ก็ต้องนึกบ่อยๆนั่นแหละ ทุกอย่างนะมันอยู่ที่การฝึกฝนการกระทำของเรา ไม่มีพรมาจากสวรรค์หรอก เทวดาล้านองค์จะให้ศีลให้พรว่า ให้เรานึกได้ นึกดวงนึกองค์พระได้ ไม่สำเร็จหรอกจ้ะถึงแม้ว่า เทวดาจะพร้อมใจกันทั้งสวรรค์อย่างนั้น เราขอให้เรานึกได้ เขาก็ได้แต่เป็นกองเชียร์ เหมือนกองเชียร์รอบสนามฟุตบอล เราจะเชียร์ให้เขาเตะเข้าโกลแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่จะเป็นดาวซันโวได้ก็ต้องอาศัยตัวเอง ฝึกฝน ศึกษาเรียนรู้ ทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ภาษาบาลีเขาใช้คำว่าภาวิตาพาหุลีกตา แปลว่าต้องบ่อยๆ เนืองๆ ถ้านานๆทำทีเนี่ย มันก็นานๆนึกได้ทีหนึ่ง พอทำทีแล้วนึกต่อเนื่องนานๆ มันก็นึกได้นานๆ บ่อยๆ ซึ่งก็เป็นหลักธรรมดานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในวิสัยที่ ไม่ง่ายไม่ยาก ยากพอสู้ พอที่เราจะฝึกฝน และก็ง่ายพอที่เราจะเข้าถึงได้ ไม่เหลือวิสัย ดังนั้นก็อยู่ที่การฝึกฝนนะลูกนะ ให้กายเราสบาย ใจเราจะได้สงบ แล้วก็ค่อยๆฝึกกันไปนะลูกนะ ฝึกไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อ เพราะนี่คือกรณียกิจ เป็นกิจที่เราต้องทำ เป็นงานที่แท้จริง ส่วนงานอื่นยังไม่ใช่งานจริงแท้ มันเป็นงานแค่ ทำมาหากิน ได้ทรัพย์มาซื้ออาหารหวานข้าวปัจจัยสี่ เพื่อมาจะหล่อเลี้ยงสังขารให้ดำรงชีวิตอยู่ อยู่ก็เพื่อทำงานที่แท้จริง คือหยุดกันนิ่งนี่ละจ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็วางใจอย่างสบายสบาย ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้นะจ๊ะ ให้มาก ให้เห็นคุณค่า ของการ เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อวัตถุประสงค์นี้ให้มากๆ มากไปอย่างอื่น อย่างอื่นมันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรหรอก มันก็ซ้ำๆซากๆ เหมือนกับที่เราผ่านมาในภพชาติก่อนๆโน้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเป็นเหมือนคนเดิมทุกครั้งไป ควรจะมีอะไรแปลกแตกต่างจากคนเดิม บ้าง ที่เคยทำเหมือนชาวโลกทั่วๆไปนั่นแหละ เราควรจะมีความแตกต่างบ้าง โดยการมาทำงานที่แท้จริงนี่แหละมาฝึก ให้มันหยุดให้มันนิ่ง ฝึกไปเรื่อยๆทำใจให้มันสบายๆสมมติว่าเราอดที่จะกังวลศูนย์กลางกาย มากเกินไปไม่ได้ คือพยายามอดแล้วมันก็อดไม่ได้ มันอดที่จะกดลูกตาลงไปดูไม่ได้ เหมือนเราเสพซะจนติดเนี่ยเสพคุ้น กับการกดลูกตาเนี่ย แล้วก็กังวลกับศูนย์กลางกายมากเกินไปอดไม่ได้ ก็ให้ทำอย่างนี้ ทำสมมุติว่าศูนย์กลางกายนี้ขยายออกไปนะลูกนะ ขยายไปสุดขอบภพขอบฟ้าน่ะ ฟ้าที่ครอบเรา ขยายแล้วเราเหมือนเข้าไปนั่งอยู่ตรงกลางแล้ว เป็นก้อนเพชรใสๆคือกายเราเนี่ยเหมือนเป็นเพชรใสๆนิ่งเฉย อย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นิ่งๆใจมันสบายที่ไหนแล้วก็เอาตรงนั้น เพราะตอนนี้เรา ขยายศูนย์กลางกายไปแล้วไปสุดขอบฟ้าแล้ว หน้าที่เราตอนนี้คือนิ่งอย่างเดียว โดยไม่คำนึงว่าจะเห็นอะไรหรือไม่เห็น เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ทำใจนิ่งเฉยๆ ทำตรงนี้ให้ได้กันซะก่อน ทำตรงเนี้ยให้นิ่ง อย่างสบาย นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม ให้ใจใสใส เฉยๆอย่างเนี้ย อย่างนี้ไปก่อน มันจะค่อยๆปรับไปสู่ภาวะที่ละเอียดเพิ่มขึ้น คือ เราจะมีความรู้สึกว่า มันเริ่มโล่ง เริ่มโปร่ง เริ่มเบาสบาย ตัวขยายบ้าง หายไปบ้าง หรือหล่นจากที่สูงลงไปบ้างมันวึดลงไป มันจะหล่นยังไงก็อย่าไปฝืน ยับยั้งมันนะจ๊ะ อย่าไปตกอกตกใจ อย่าไปฝืนหิ้วกลับมาขึ้นมาใหม่ไม่ต้อง มันอาจจะมีความรู้สึกเสียวๆนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับหวาดเสียวมันแค่ เสียวนิดๆเหมือนเรา ขึ้นรถเร็วๆนั่งรถเร็วๆขึ้นสะพานแล้วมันวืดลงไปอย่างนั้น หรือคล้ายกับว่าเราโดดน้ำมันวืดลงไป หรือคล้ายขึ้นเครื่องแล้วเปิดประตูเครื่องบินแล้ววูบลงมา โดยไม่มีร่มกลางอย่างนั้นวืด มันก็เสียวบ้างนิดหน่อย เราก็ต้องยอมให้มันเสียว โดยเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆ เดี๋ยวจะมีรางวัลสำหรับคนที่ หยุดนิ่งเฉยๆได้ ซึ่ง รางวัลนี้เนี่ย เราจะลืมไม่ลงเลยคงไม่ลืมปลื้มไปทุกชาติ ที่จะเป็นรางวัลให้กับเรา จากการที่ หยุดนิ่งเฉยๆสบายๆต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจมันก็จะค่อยๆเบาสบาย เริ่มบริสุทธิ์ เมื่อเราหยุดคิดเรื่องอะไรต่างๆแล้ว จะไปสู่ภาวะแห่งการไม่คิด ซึ่งเราไม่คุ้น แต่ว่าสถานที่นั้นมีจริง เป็นที่ปลอดความคิด ปลอดความกังวล ปลอดภัยทั้งปวง ปลอดเวรปลอดภัย มันเป็นแหล่งที่ มีแต่พลังแห่งความบริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นต้นกำเนิดของความคิดที่ดี พูดดีทำดี มีวิบากที่ดี เนี่ยต้องทำอย่างเนี้ย ให้นิ่งเฉยๆสบาย เพราะฉะนั้นถ้าจะนึกถึงดวงก็ดวงใสใส ใสสบาย องค์พระก็ใสใส ใสสบายนี่ถ้าเราจะนึกเป็นภาพนะจ๊ะ แต่ไม่นึกเป็นภาพก็นิ่งนุ่ม ละมุนละไมสบายสบาย ทำอย่างนี้นั่งแล้วไม่ปวดหัว ไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียด แล้วเราก็จะได้ค่อยๆ ไปสัมผัส แหล่งแห่งความสุข ที่เกิดจากสมาธิ ซึ่งแตกต่างจากความสุขทั่วๆไป ที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นความสุข ดูหนังดูละครดูทีวี การละเล่น การเที่ยวเตร่ ได้พูดได้คุยกับคนที่ถูกอกถูกใจรู้ใจ ได้อ่านหนังสือดีๆอะไรต่างๆเหล่านั้น หรือได้ดูแหวนเพชรดูเพชรดูพลอยอะไร เหล่านั้นมันก็ปลื้มนิดๆปลื้มเล็กๆแต่นี่ปลื้มใหญ่ ปลื้มอลังการทีเดียวละ ถ้าเราเข้าไปสัมผัสแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ของใจ แล้วมันจะมีข้อสังเกตว่าใจยิ่งบริสุทธิ์ คือสงัดจากกามและอกุศลธรรม บาปทั้งปวงนั้น ปรากฏว่าใจนี่มันมีคุณภาพ มันมีความสุข มันเบิกบานมันแจ่มชื่น เวลาสงัดจากสิ่งเหล่านั้นนะจ๊ะ คือไม่ให้มีสิ่งเหล่านั้นมากวนใจเลยเนี่ย มันจะนิ่งนุ่มเบา สบาย เบิกบานอยู่คนเดียวก็นั่งยิ้มได้ที่สดใส และความสดใสภายในมันจะขยาย ออกมาสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ ทุกส่วนของร่างกายมันขยายออกมา ทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใส เหมือนดอกไม้ที่สดใส ก็แปลว่า น้ำหล่อเลี้ยงข้างใน มันดี จึงทำให้ดอกไม้สดใส ใบไม้เขียวชอุ่มอะไรอย่างนั้น กายมนุษย์ก็คล้ายๆอย่างนั้น แต่ใจมันใสๆกายมันก็จะใสตามไปด้วย นี่ถ้าสงัดจากสิ่งเหล่านั้น ซึ่ง มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนกันไปทุกวันนะลูกนะ เราก็ค่อยฝึกไป เราไม่ใช่คนเก่งนะ เราจะเอาความเก่งเรามาใช้อย่างนี้ไม่ได้ ฝึกแบบนักเรียนอนุบาลนั่นแหละ ค่อยๆสั่งสม ความสงัดจากกาม จากอกุศลธรรม จากบาปทั้งปวง ด้วยการทำใจนิ่งๆอย่างนี้แหละ นุ่มละมุนละไม สบายสบายไม่ต้องคิดอะไรเลย เฉยๆ สุขอย่างนี้แหละที่มนุษย์ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะเขาไม่ให้โอกาสตัวเองมาศึกษา มาเรียนรู้มาฝึกฝน แต่ว่าไปสนใจเรื่องอื่นที่เขาโหม กระหน่ำ โฆษณาประชาสัมพันธ์กันไปอย่างนั้น ตามสื่อต่างๆ เรามันมีเชื้ออยู่แล้วนะ มันก็มีอายตนะแล่นไปรับสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นใจมันก็จะถูกหล่อหลอม ให้นึกคิดพูดทำ ในสิ่งที่เขาอยากจะให้ทำ อย่างมนุษย์ผู้ผลิตรายการทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะ กายหยาบเขาก็เหมือนหุ่นนะ เหมือนเราอย่างเงี้ย เขามีความคิดคำพูดและก็การกระทำ แต่แหล่งที่มาของความคิดของเขาตรงนั้น มันไม่บริสุทธิ์ มันกระตุ้นให้คิดอยู่เรื่อยๆ มันดำมืดเลย แล้วก็บังคับให้คิดพูดทำแล้วก็ให้เพลิน ให้เพลินกับการนึกคิดเหล่านั้น และให้เข้าใจผิดว่าเป็นความสุข แถมมีเครื่องล่อ คือได้ทรัพย์มาด้วย ได้รับการ ยกย่องชื่นชมสรรเสริญไปด้วย พอเกิดความเข้าใจผิดอย่างนั้น แล้วก็เพลินในสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำต่อเนื่องกันไป โดยขาดความรับผิดชอบ ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสังคม ว่าสิ่งที่ตัวคิดตัวพูดตัวทำนั้น มันจะมีผลต่อเพื่อนมนุษย์อย่างไร เราจะขยายไปสู่โลก อย่างไรเนี่ยไม่ได้คำนึงถึง ก็จะไปคำนึงถึงเม็ดเงินมั่ง การยกย่องการชื่นชมการสรรเสริญกันไปมั่ง โลกมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของความคิดตรงนั้นมันไม่บริสุทธิ์ จึงกระตุ้นให้คิดไม่บริสุทธิ์พูดไม่บริสุทธิ์ทำไม่บริสุทธิ์ และตัวเองก็ไม่รู้ว่าไม่บริสุทธิ์ด้วย พอมันขยายออกมาสู่ การกระทำหยาบๆมันก็พลอยไม่บริสุทธิ์ พอไปกระทบกับ อายตนะของบุคคล อื่นที่เขามีตามีหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ดูดเข้าไปอยู่ในใจเขา ก็เท่ากับว่าเราเสียบปลั๊กแห่งอกุศลธรรม ไปในใจ ของเพื่อนมนุษย์ มันก็ไปกระตุ้นให้คิดให้พูดให้ทำอย่างนั้นวนๆกันไป โลกก็เดือดร้อนดิจ้ะ เพราะนั้นโลกยังขาดแคลน ความรู้ ประสบการณ์ภายในที่ถูกต้อง และความเข้าใจชีวิตว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต จึงจำเป็นที่ลูกๆทุกคนผู้มีบุญ จะต้องฝึกตน ให้เข้าถึงแสงสว่างภายใน ซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ย ให้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ถึงพระรัตนตรัยในตัว จนกระทั่ง เรามีความผาสุก เบิกบานสดชื่นตื่นแล้ว เมื่อเราสว่างโลกก็จะได้สว่างตามไปด้วย เพราะเราก็จะขยายความรู้นี้ และประสบการณ์นี้ ถ่ายทอดไปยังมวลมนุษยชาติ โดยเริ่มต้นจากผู้ที่ใกล้ชิดก่อน แล้วต่อไปพอเห็นหน้าตาเป็นมนุษย์เราก็จะขยายไป สู่มวลมนุษยชาติ การทำอย่างนั้นก็คือการให้ธรรมทานนั่นเอง การให้ความรู้อันบริสุทธิ์ความรู้ที่แท้จริงของชีวิตแก่เพื่อนมนุษย์ เป็นการให้ที่ สุดยอดเป็นยอดสุดของการให้ ยิ่งกว่าการให้เสื้อให้ผ้าให้อาหารซึ่งมันอยู่ไม่นาน ใช้ไปก็ผุพังไป แต่ให้ธรรมทานอยู่นาน ให้ความรู้นี่มันอยู่นาน คำแนะนำที่ดีเนี่ยจะอยู่กับตัวเขานาน นานข้ามชาติทีเดียวแหละ เพราะว่าเขาได้ไปแล้วก็เอาไปใช้ได้ตลอดชาติ ชาตินี้ชาติหน้าชาติต่อๆกันไป มีความสุขไปยาวนานทีเดียว ส่วนเสื้อผ้าอาหารมันแป๊บเดียวก็พังแล้ว อาหารพอเข้าไป จากอาหารใหม่ก็เป็นอาหารเก่า เสื้อผ้าใหม่ก็เป็นเสื้อผ้าเก่า นี่แหละนะลูกนะจึงจำเป็นที่เราจะต้อง ฝึกใจของเราให้มันหยุดให้มันนิ่งๆ ให้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราอย่างถูกหลักวิชา และด้วยกำลังใจสูงส่ง ที่จะต้องปฏิบัติให้เข้าถึงให้ได้ ด้วยกำลังเรี่ยวแรงแห่งความเพียรของเรา ความตั้งใจดีของเรา ตั้งใจจริงของเรา กับหลักวิชาที่ถูกต้องเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆ จากมืดก็จะมาสว่าง จากนั่งแล้วทึบๆ อึดอัดก็จะ มาโล่ง มาโปร่ง มาเบา มาสบาย มาขยายออกไป เนี่ยอยู่ที่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหลักของชีวิตนี่มีแต่หยุดกับนิ่งเท่านั้นแหละ หยุดกับนิ่งแล้วเนี่ยความสว่างมันจึงจะเกิด เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์มันเกิด ถ้าไม่หยุดไม่นิ่งมันมืด พอมันมืดมันก็ไม่รู้สิ ไม่รู้เรื่องราว ชีวิตของเราก็จึงยังเป็นความลับ สำหรับเรา แล้วก็เป็นข้อสงสัย ทำให้เกิดความคลางแคลงใจ ในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ในเรื่องกฎแห่งกรรม ในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะนั้นหยุดนี่แหละสำคัญ ฝึกเอาไว้นะจ๊ะ ฝึกเอาไว้ให้ดี ว่างเบาๆ สบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ลูกทุกคนเกิดมาเพื่อ ที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ให้เกิดประโยชน์ต่อโลก ไม่ใช่ว่าแค่มัวมาทำมาหากิน มีครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แล้วก็ตายไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ เรามีเป้าหมายมันยิ่งกว่านั้น คือมาช่วยสถาปนาสิ่งที่ถูกต้อง ให้มันบังเกิดขึ้นในโลกนี้ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป อย่างผู้มีชัยชนะ ไปอย่างผู้ที่มีความปีติเบิกบาน และก็ภาคภูมิใจ ในการที่ได้ใช้ร่างกายนี้เนี่ย ชีวิตนี้ ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อชาวโลก เหมือนอ้อยเนี่ย ที่เขาคั้นเอาความหวาน เหลือแต่ชานก็เอาทิ้งไป แล้วก็เอาความหวานเป็นบุญเป็นบารมีของเราติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้า ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของเราต่อไปในอนาคตนะจ๊ะ เพราะบุญเท่านั้นจึงจะสู้กับบาปได้ ขจัดบาปได้ ล้างบาปได้ ขจัดมลทินของใจได้นะจ๊ะ บุญนี่จึงสำคัญมาก ต้องสั่งสมเอาไว้ เรายังต้องเกิดอีกหลายชาติ และแต่ละชาติเนี่ยก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันควรจะดีไปกว่านี้คือมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีเนี่ย ให้มันมากกว่านี้ เพื่อที่เราจะได้มุ่งเป้าในการสร้างบารมีกันอย่างเดียว ไปสู่ ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งเป็นจุดหมายที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก เราจะต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้ แต่ที่จะไปถึงตรงนั้นนะแค่อธิษฐานและอ้อนวอนอย่างเดียว โดยไม่ประกอบเหตุด้วยการสร้างบารมีนะมันไม่ได้ มันต้องทำด้วย นะจ๊ะ ต้องทำกัน เพราะนั้นต่อจากนี้ไป เรานั่งให้ใจนิ่งสงบ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ